เหรียญที่เอาไปซื้อตัวละคร หาได้จากไหนที่พวกเรามาเล่นกันตรงนี้นะ ซึ่งผมก็มีครบละ จะซื้ออีกตัวหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการหากันนะ วิธีก็ง่ายๆเลย ก็คือทำภารกิจรายวันเนี่ยแต่ตรง3ขีดด้านบนนี้ นะก็จะมีวันที่1วันที่2วันที่3ถึงวันที่7ก็จะมีเหรียญมีภารกิจให้เราทำอยู่ ทำเสร็จก็กดรับเลย ก็จะได้มา 2,000 แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ Battle Pass อันนี้ก็ทำเลเวล Battle Pass ถึงก็จะได้เหรียญ 1,000 ภารกิจ Battle Pass ก็ไม่ยากมากง่ายๆ แล้วอีกต่อมาก็คือเลเวลตัวละครก็คือกดมาที่ชื่อตัวละครเราได้เลยนะ แล้วก็มาที่รางวัลเลเวล ก็จะมีแจกเหรียญอยู่ 3,000 5,000 5,000 ก็แจกเยอะๆจนกว่าเลเวลตัวละครจะสุดเลย สุดที่ 50 เลเวลก็จะเป็นเพชรละ แล้วต่อมาก็เป็นกิจกรรมปัจจุบันนี้ก็จะให้ล็อกอิน อันนี้ก็ได้เยอะเลย วันที่1ล็อกอินมาก็ได้ 20,000 เลย ทั้งหมดคร่าวๆก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็เติมเงินก็ได้มา 2,000 ค่อนข้างน้อย ถ้าเราเล่นไอ้4โหมดหลักๆนี้ชนะหรือแพ้ก็จะได้มาทีละ 400 ยังเยอะกว่าไอ้เติมเงินนี่อีก <laughs> ส่วนอันนี้ก็ได้ 6,000 ก็เยอะอยู่สำหรับ 3 วันนะ วิธีง่ายๆ